สวัสดีชาวเกมเมอร์ท่านด้วยนะฮะ ก็วันนี้จะมาแนะนำเกมให้เล่นกันนะฮะว่างๆนะคลายเครียดฆ่าเวลาได้ก็คือเกม Max and the Magic Marker นะฮะ ซึ่งเป็นเกม เฮ้ยยังไงเดีย นะก็เป็นเกมที่เราสามารถเอาอะไรวะ เมาส์เนี่ยเอ้ยเอาปากกาไอ้เหี้ยเนี่ยเอามาวาดรูปได้นะ ก็จะเป็นอย่างที่มันเป็นนะอย่างที่เราวาดอะไรประมาณนี้นะฮะ เช่นนี้อะไรเนี่ย เห็นมันน่าสนใจดีก็เลยเอามาลองเล่นดูนะฮะ เดินขึ้นไปปุ๊บ เก็บ อ๋อเก็บเชี่ยนี่นะฮะ เฮ้ยโดด กด spacebar เพื่อหยุด อ๋อ อ้าวเฮียโดนดูดหมึก ปุ๊บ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  ปากกาอึ๊บอึ๊บฮึบมาโอเคฮึบ ฮึบ ก็ใครที่อยากจะเล่นก็ผมจะลงลิงก์โหลดเอาไว้แล้วกันนะครับผม You can jump ให้กระโดดไป กดกระโดดสามารถกด space bar เพื่อหยุดเวลานะฮะหรือว่ากด Q ก็ได้ อ๋อถ้า Q จะเป็นการดูดหมึกนะฮะฮึบกด space bar แล้วก็ลากครับผม ปึ๊บ ปึ๊บน่าก็ได้เป็นสะพานให้เรา ประมาณนี้นะฮะ กระโดด อ๋อ ฮึบ นี่ดู อย่างเท่โอ้สไลด์เฮียสไลด์สไลด์ ดูดหมึกดูดหมึก กระโดด กระโดด super jump ฮะอะไรเนี่ย ฮึบเด้งเด้งไปดิเด้งเฮ้ยกูยังไม่ได้โยนมา โยนลงมาโอเค ฮึบ อ้าวเฮียแล้วกูจะโดดยังไงฮึบ ฮึบโอเค ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ กระโดดขึ้นมาเอ้ยไอ้เสียบ โอเค ข้างบนนี่แหละวะ ลองนี่ฮึบ ฮึบ เอาตกตกตกเอามา ต้องได้ดิข้างบน ทางยังไงดี ทางไงดีวะ ฮึบ ทางนี้ แล้วก็ขึ้น มันลงนี่หว่าที่หมายลืม เอาใหม่ มันลงนี่หว่า ช่างแม่งอะมันกูไม่เก็บแม่งละโอ้ดีเลื่อนไม่ลด โอเค กระโดดฮึบ ฮึบ นี่หมึกหมด โป๊ะอ้าวอ๋อสูงสูงสูงหน่อย โอเค โป๊ะเด้งไปเลย กด Q เพื่อดูดหมึก อ้าว <laughs> โดนหมึกตาย เอามา โอเค เอา มา นี่โอเค ฟึบ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูจะเก็บยังไงอะ ลงข้างล่างได้ไหม อะไรวะ กดชิปกดชิปเหรออ๋อชิปดันกล่อง โอเค ปุ๊บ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  Let's go to the next ด่าน 45 level complete continue that อ๋อสามารถ กด space bar เพื่อเริ่มตึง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  โอเคเอ้ย โดนไม่ได้นะตัวพวกเคียนี่ ฮึบ ฟึบ หน้าระดับโลก กดชิปโอเค โอเคฮึบโอเค นั่นแหละ ดูมือกูอีกแล้วนี่ ฮึบ ฮึบ ฮึบมา ฮึบปึ๊บ ไป เฮีย เอามา โอเค ฮึบ ลากโอเค พอดีเดะ จะดูดหมึกอะไรกูนักหนาเนี่ยซัด ลงอ่ะฮึบ ลงโอเค อ่ะ อะไรแบบพ่อมึงเนี่ย เก็บ นี่ทำได้วะ เฮ้ยเก็บ เย้เก็บทันด้วยเอาดิ มอเตอร์ไซค์หมวกควาย อด เอ้ยตี โอเคฮึบ Space bar to step out เฮ้ยกูต้องเก็บอันนี้ให้ได้ ลากตรงนี้มานี่โอเค นะ อู้งะ ระดับเขาเรียกว่าสเต็ปกด space bar เพื่อ โอเค อ๋อ โอเค เฮ้ยอันนึงโอเคเอ้ยโดด น่า step อีกแล้ว เฮ้ยลงดิลงอุ้ยไม่ได้แดกกูหรอกน้อง ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยม่วงๆเนี่ยไอ้เหี้ยมันคือตัวอะไรวะ ฮึบโอเคโดดลงมา มึงจะ save อะไรทั้งไหนเหี้ย ฮึบอึบโอเคฮึบน่า super jump อุ้ยเกือบตกน้ำแล้วไง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยกระโดด อ๋อเก็บน้ำข้างบนโอเคโอเค ฮึบ เปิบโอ้ลอยลอยลอยเฮีย ฮึ เฮียใหม่มา โอเคโอเค ไอ้ขึ้นดิ ฮึบโอเคโอเคว้าวว้าว what the wow เฮ้ยไม่ได้กูต้องเก็บให้ได้ กระโดด โอเคกระโดด เอา อ่ะตรงๆแล้วอ่ะเอา อะไรวะเนี่ยไม่ โอ้กูก็กดติด spacebar จังเลย ฮึบน่ะ ฮึบติดโอเคเยี่ยมสวย ฮึบ เก็บมา ฮึบ โอเค อะไรวะ วาดเหรอ อ๋อโอเคโอเค เอา เฮ้ยโอ้ยเฮีย โดด เฮียถ่ายรูป น่าไปหนึ่งรูปไอ้เหี้ยเคถ่ายรูปไปด้วย โอเค เอ้า ฟักแมวมากเอามา ฮึบ โอเคไปโอ้โหโว้โว้ เกมนี้ต้องการการเล่นนะต้องใช้สมองนิดนึงนะจะมาโง่ๆเล่นไม่ได้นะ โอเคทางข้างบนฮึบ super jump อ่าฮ่าวู้ ว้าเก็บครบด้วยเยี่ยม พบกันที่ด่านต่อไป spacebar ไป แม็ก กูรู้มึงชื่อแม็ก โอเคผลักไปแดกไป ฮึบ ไม่ตกไปหรอก เอ้ยอย่าดูดหมึกกูทำเหี้ยเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยโม่งดูดหมึกสัตว์ ฮึบโอเค โอเค เพิ่งนะฮึบ ปึ๊บเอ้าเอามา ปึ๊บ อ้าวเหี้ยกูให้มึงสไลด์ขึ้นไม่ได้สไลด์ลงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมวยหัวแคกเอ้าช่างแม่งไม่เก็บก็ได้ข้างบนไม่แค่หมึกนะ ฮึบ ปึ๊บ ยาวไป ดูดหมึกกูจังไอ้เหี้ย ฮึบ โอ้โหโอ้โหสบายสบายโกสบายดูดหมึกเข้ามาฮึบอ้าวโอเค โอเคฮึบกระโดดหน้าระดับเขาเรียกว่าระดับฮึบ งอ อ้าวเหี้ย ฮึบ ระดับหน้าระดับแล้วระดับเนาะ ดูดมือกูอีกแล้วไม่เป็นไร โอ้ยจะเก็บยังไงวะน่ะ เก็บได้ดิเราต้องมีความพยายาม โอ้โหที่มันจะการกี่วินาทีเนี่ยอย่าเลย อย่าเสี่ยงเบย อึ๊บ ฮึบ อุ้ยเกือบโดน อ้าวเฮียแล้วจะเก็บข้างล่างไงวะ อ้าว เก็บข้างล่างไงวะ ช่าง ฮึบ โอ้โห เก็บมึงยังไงวะ ช่างแม่งไอ้เหี้ยถ้าทางจะกูจะทางจะโง่ขนาดเก็บโว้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  ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ โอ้ยตกน้ำ โอ้โหไอ้น่าเฟลเบย ฮึบ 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 ลากยาวมานี่โอเค หาจะเก็บไม่ได้นะ ความรู้เราไม่ถึงนะฮะเอาเหี้ย ปึ๊บไป อ๋อเก็บอย่างนี้ กลับไปเก็บไอ้นั่นเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยโหกูโชว์ โอเคโอเคโอเค เด้งมา สวย ดูดมือกูเฮีย โอเคหมึกได้คืนมาละ ฮึบ อะไรอ่ะ โอ้ยไม้ชนหัวกู โอ้ยไปตามทางโอ้ย ว้าฮ่า อ้าวเฮียนึกว่าจะไปต่อ ฮึบ ฮึบ ไอ้เฮีย ฮึบ เอาไอ้เฮีย ฮึบ โอเค เอา ฟักแมวมาก ช่างมันช่างมัน เฮียนี่ลูกบาสอะไรเนี่ย ลูกโบยหัวคาร์ดนี่ว่ะ <laughs> กูจะ slam dunk กูจะ slam dunk เอาเฮีย เดี๋ยว เอ้ย อึ๊บ โอเค ฮึบ อ๋อต้องไปทางเมื่อกี้นี่หว่า ฮึบ โอเค แล้วกูจะขึ้นยังไง อึ๊บ เอ้ยสไลด์สไลด์ เอาไอ้เหี้ย เอา เฮ้ยอย่าโดนกูไม่ได้แดกเอ้า เหี้ยมีบั๊กด้วยนะเกมนี้ ฮึบโอเค ฮึบโอเค ฮึบช่างแม่งแล้วไม่กงไม่เก็บแม่งแล้วงอนเขาเรียกว่างอน ฮึบ อ้าว ช่างแม่งแล้วกัน เก็บยากเหลือเกิน ว้าว เอาลงน้ำเลยกู โอ้โชว์เหนือแล้วกูโชว์เหนือ เอามาฮึบ อึบเอาลงดิโอเค ฮึบ ฮึบฮึบ โอเค ฮึบ โอเคไปสวย ไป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  What อะไรวะ อะไรวะ ทำอะไรวะ กด K อ้าว ไอ้เหี้ย K มันฆ่าตัวตายเอ้าไม่ให้กูกดทำไมเนี่ย มึงหลอกกูนะเนี่ย ไอ้เด็กเหี้ย ฮึบโอเค เอาใหม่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  ทำอะไรวะ Very useful. อะไรวะ วันนี้กูทำอะไร Caddy Corner <laughs> มันให้ตามไปด้วยหรือเปล่าวะ โอเคมันให้กระโดดหรือเปล่า เดี๋ยวรู้แล้วทำไง โอเค โอเคดึงขึ้น โอเค ฮึบปึ๊บ ปึ๊บ เอาไอ้เหี้ยเอามา ปึ๊บ เอา โอเคไอ้เหี้ย ฟักแมวมาก เอา โอ้ ฟังแมวมาก กูเลยไม่ผ่าน very useful อะไรของมันวะ ผมไม่ได้แกล้งโง่นะ ผมโง่จริงนะเนี่ย อีกทีหนึ่งไม่ผ่านนี่กูเลิกแล้วเนี่ย อีกทีนะ ปึ๊บ ฮึบ มากระโดด กระโดด โอเค ฮึบ กระโดดไป มา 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 มันต้องกระโดด ฮึบ อึบ อ้าว ปึ๊บ โป๊ะ อ้าว ไม่ทำอะไรวะ ใครก็ได้ตอบกูที ปึ๊บ เอา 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 อึบ เอาเหี้ยหมึกหมด โอเค ไม่ได้ก่อลูกโป่งมาเหรอวะ โอ้กูหมดอารมณ์เล่นแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ โด โด เลิก